มีตอนนี้มีแผ่นรองเมาส์ใหม่144 เฮิร์ตซ์
แผ่นรองเมาส์114 เฮิร์ตซ์
นะฮะเดี๋ยวพี่หมายถึงจอคอมถ้าไม่ใช่พี่นี่กูด่าไอสัตว์ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองพูดไลฟ์กับล้าวพร้อมกันดิเจ๋ง
ไปแล้ว
มึงเข้ามาจากร้าวไม่ร้าว
บ้าไอ้บ้าโดดได้โดดได้บ้า
อ๋อฮอนด้าฮอนด้า
ไม่ใช่โดดได้
กดแบนกดจากดินนี่ทีกดแบนแบนกูดูดิเสก-31โอเมน88
ไม่พี่เรื่องผมยังเต็มร้อยอยู่เลยนะ ก็เอ้า กูตายกูตาย เว้ยเนี่ยเพราะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ขอเหอะไอ้เหี้ยดีๆเหอะไอ้เหี้ยมันเล่นแล้วกูตาย เนี่ย ถ้าเป็นที่ไฟนะกูให้โอมยิงทิ้งเลยไอ้เหี้ยจริงๆ
Got your trail.
เอาแล้วเอาแล้ว
19 เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Healing.